มีคำถามจะมาถามว่า พี่น้องชาวสวนทุเรียน ท่านไหน เป็นมือใหม่ ท่านไหน เป็นมืออาชีพ คำถามข้อที่ 1 ค่าความเป็นกรดเป็นด่างของดิน คืออะไร
Okay.
ค่าความเป็นกรดเป็นด่าง สำคัญอย่างไร
Okay.
ดินใต้ทรงพุ่ม ควรจะ ดูแลอย่างไร
Okay.
ช่วงทำใบ ทำดอก และบำรุงผลควรให้ปุ๋ยทางดิน สูตรอะไรและให้ปุ๋ยทางใบสูตรอะไร ยาแมลงชนิดต่างๆ ควรจะให้ยาตัวไหน กลุ่มอะไร เมื่อไหร่ ระบบน้ำควรวางอย่างไร ใช้หัวสปริงเกอร์อย่างไร ให้ ประมาณต้นละกี่นาที วิธีป้องกันเชื้อราไม่ให้เกิดขึ้นกับทุเรียน ควรทำอย่างไร และ รู้หรือไม่ว่ามันเป็นเชื้ออะไร